ต้องจดสมรสเท่าเทียมเนาะจดไหมจดทะเบียนไหมแต่งงานจดทะเบียนไหม
อืม ก็จดเลย
ก็ต้องจด
มาอุดหนุน
นี่เรือนหอของเรา
อูใหญ่มากเลยเนาะ
เรือนหอหลังน้อยของเรา
ดูอ่ะ พอทำเสร็จแบบนี้มันใหญ่มากเลย
ก็ธรรมดามันก็ต้องสมฐานะ เจ้าแม่เบอร์หนึ่งของจันทบุรี
เออ
โอเคนะรอบ้านเสร็จนะโอเคเปล่า
โอเค เตรียมเลย
ก็ว่าเราต้องจัดงานที่นี่
แล้วที่บุรีรัมย์ก็ไม่ต้องจัดไม่ต้องมีอะไรใช่ไหม
เขาไม่มีไม่ปกติงานแต่งก็ต้องเขาก็ต้องมาจัดที่บ้านเจ้าสาวสิ
บ้านเดียวอืมบ้านเดียว
ใช่ไม่มีใครเขาแต่งที่บ้านเจ้าบ่าวนะ
<laughs>
ไม่มีใครเขาแต่งค่ะ ต้องตื่นก่อนนะ
อ๋อโอเคโอเค
แบบนี้ไงก็แบบนี้เอาแบบนี้ก็มาแต่งที่นี่ใช่ไหมแล้วก็ไป
อืม
รับขวัญที่นู่นอีกทีหนึ่ง
เออ
ดีป่ะ
มีคนบอกว่าบ้านหรือวัดใหญ่มาก
ขายหมูได้เท่าไหร่
147
ตายแล้วฉันคงเป็นไม้แน่เลยแบบเนี้ย
นั่นแหละได้น้อยอ่ะขอเชียร์ได้เยอะ
งานแต่งคงจะ
ได้นิดเดียวเอง
หมดหวังแล้วฮะ
ไม่หมดหรอกยังไงก็กว่าจะถึงอ่ะพอดีอ่ะ
เหรอ
ใช่ ถ้าเสร็จบ้านเสร็จพอดีเนาะอูนานอยู่นะ มีคนบอกว่าศึกแล้วเตรียมเบียด <laughs> เขาเบียด
เขาเบียดกันไปตั้งนานแล้วจ้า
เขาเบียดก่อนบวชอีก
ต้องตื่นก่อนนะคะ
ได้ข่าวฝันว่าอยาก ได้ข่าวว่าฝันว่าได้กินเจ้าของทุเรียนก็จริงอ่ะ ไปวัดใช่ไหมไปทำบุญหมู่บ้านเขาบอกว่าฟอไนท์ได้ข่าวว่าจะแต่งงาน ไปขอเขานี่ ฟอก็เลยว่าใช่ครับไปขอแล้วให้เขามาแต่งเรา
ไม่ได้เธอต้องมาแต่งที่นี่ต้องเอาขันหมากมาเอารถบัสมาสัก2 คัน
เราไปสองคัน
เดี๋ยวออกค่ารถบัสให้2คัน
จริงเหรอ
เราเรียกติดไปเราไป
เขาเพื่อนบอกว่าให้เอารถแห่แห่ไปจากบุรีรัมย์
พอดีใช้เวลาประมาณ5 วัน 5 คืนรถแห่แห่จากบุรีรัมย์
5 วัน 5 วัน